สวัสดีครับทุกคน สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ครับพี่น้อง วันนี้มาหาไส้เดือนนะพี่น้อง ครับ นี่ปลานิลแดงตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง ผลงานตั้งแต่เช้าครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับ ปลาเข้าดีอยู่ครับมื้อนี้ เหยื่อไส้เดือนนะพี่น้องเด้อ ตกแต่เช้าครับ ปลาเข้ามื้อนี้ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ว่างๆจากงานพี่น้องมาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ โอ้ย แช่น้ำไปก่อนครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ครับ ได้บ่หลายพี่น้อง มีรถดินมันกวนนะพี่น้อง มันเสียงดังปลาบ่เข้าครับมื้อนี้ครับ นี่ก็สิได้ไปย่างกินกับตำบักหุ่งแหละพี่น้อง นี่ครับ ได้พอได้กินครับพี่น้อง เอาขึ้นไปเก็บแล้วรอบหนึ่งครับ อันนี้รอบที่สองครับ โอ้ รถมันกวนพี่น้องเลย เอาไว้ก็ได้
โอ้ ผมมาถึงนี่แล้ว
นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้แค่นี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ